พฤติกรรมที่ห้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นกันเยอะมากเลยนะคะ คือหลายท่านนะคะ คือคิดว่าเดี๋ยวงานไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะต้องทำงานให้เสร็จ หนังสือยังไม่ได้อ่านเลย เออ ต้องอ่านให้จบก่อน คือมันมีโน่นนี่นั่นจะต้องทำมากอยากได้วันหนึ่งเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่คุณอย่าลืมนะคะ ชีวิตเราเนี่ยปรับสมดุลนะให้ได้นะคะ เขาบอก แปด ชั่วโมงเนี่ยมันต้องแบ่งให้กับการพักผ่อนนอนหลับนะคะ มันอาจจะไม่ได้นอน แปด ชั่วโมงเต็มนะ แต่ต้องไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมง คุณอาจจะมีช่วงที่เออค่อยๆปิดไฟนะคะ เออวางเรื่องการดู iPad ดูมือถืออ่านเลิกอ่านหนังสือนะคะ พักสายตาสวดมนต์ภาวนาให้จิตใจเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะนอนหลับพักผ่อนเต็มที่เนี่ย ก็คือควรจะต้องมีการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยอย่างต่ำ หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วหลายคนทำไม่ได้ ไม่ได้แบ่งเวลาให้ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ดูแลเรื่องสุขภาพ เอาเวลาไปเรื่องงาน เรื่องหาเงิน หรือทำอะไรก็ตามนะคะ ที่ลืมแบ่งเวลามาดูสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือไตเราก็อ่อนล้าด้วยนะคะ เพราะว่าไตของเราเนี่ยเขาก็ทำงานตามวงจร เอ่อ ชีวิตของเราเหมือนกัน อวัยวะต่างๆ คือถึงแม้ว่าเขาทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนหัวใจอย่างเงี้ย เขาทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ตอนที่เรานอนหลับพักผ่อนเนี่ย เขาจะได้ทำงานเบาลงนะ ทำงานเบาลง แล้วก็อวัยวะต่างๆ หรือภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย เขาก็จะได้มีการเสริมสร้างซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอนะคะ มีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเพิ่มในร่างกายนะคะ ถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนอน จะทำให้สุขภาพเนี่ยโดยรวมนะคะ รวนไปหมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องภูมิต้านทานนะคะ หรือไตของคุณที่จะอ่อนล้า แล้วก็เลยจะทำให้ไตเสื่อมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมให้ความสนใจแบ่งเวลาเรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ